โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็ ผมสิบมนัสนะครับ สุวรรณฉายครับ นักสุขศึกษาครับ อยู่ศูนย์สร้างเสริมสุขภาพนะครับ วันนี้ก็ เป็นการบรรยายนะครับ ในโครงการลดการบริโภคไขมันทรานส์นะครับผม และก็น้ำตาลสูงนะครับผม โครงการนี้ก็ ต้องอะไรฮะเป็นโครงการที่จะต้องการความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ ทั้งแกนนำทั้งบุคลากรหรือใครก็ตามที่ได้ยินชื่อโครงการนี้ครับ โครงการนี้ก็ทำจะว่าง่ายก็ง่ายมากครับผม เพียงแค่แต่ละท่านนะครับ ลดการบริโภคก็พอครับ ไม่จำเป็นจะต้องถึงกับต้องงดนะครับ ไม่ต้องงดอาหารไขมันทรานส์หรือว่าน้ำตาลสูงที่เราชอบกินประจำขอเพียงลดจะลดมากหรือลดน้อย อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับผม ทีนี้โครงการเรา โครงการลดไขมันทรานส์นะครับผมก็จะมีการดำเนินกิจกรรมทั้งหมด 20 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ 20 สัปดาห์ โดยวันนี้ถือเป็นพิธีเปิดไปแล้วบ่ายวันนี้นะครับ แล้วก็พอในสัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์ที่ 23 นะครับ ก็จะถือเป็นสัปดาห์ที่ 1 นะครับของกิจกรรมเรา ก็กิจกรรมเราจะมีนับเป็นสัปดาห์ไปเรื่อยๆอาทิตย์ถัดไปก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 2 ไปจนกระทั่งครบ 20 สัปดาห์นี่ก็คือสัปดาห์ในเดือนมิถุนายนครับ สัปดาห์ในวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน นี่ครับก็จะเป็นวันที่ 5 มีระยะเวลากิจกรรมทั้งหมด 20 สัปดาห์นะครับ เริ่มต้นมานะครับ ก็เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักวันนี้ก็ทุกท่านได้รับความรู้ไปแล้วใช่ไหมครับ ในการสร้างความตระหนักเราก็จะเชิญชวนทุกท่านนะครับรณรงค์อาทิตย์หน้าครับจะเป็นกิจกรรมสัปดาห์ไม่ทรานนะครับผมก็คือขอให้ทุกท่านนะครับ เริ่มต้นด้วยการงดเลยฮะอาทิตย์หน้าเราเชิญชวนงดพวกอาหารที่มีไขมันทรานจะเป็นคุกกี้เบเกอรี่หรือว่า อะไรฮะโดนัทเฟรนช์ฟรายครับผมหรือของหวาน น้ำปั่นกาแฟปั่นอะไรครับผมอาทิตย์หน้าเราก็เชิญชวนทุกท่านครับทั้งบุคลากรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็คณะแพทย์เรานะครับ ให้งดรับประทานเป็นการเริ่มต้น1อาทิตย์นะครับ ก็เท่าที่ทำได้นะครับ แกนนำก็พยายามอยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกันกระจายข่าวนะครับ เชิญชวนเพื่อนๆในหน่วยงาน หรือใครก็ตามที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะครับ ร่วมรณรงค์งดเป็นสัปดาห์ไม่ทานนะครับ เป็นการเริ่มต้นกิจกรรมในสัปดาห์ที่1หลังจากนั้นวันนี้ผมได้แจกเอกสารให้แต่ละท่านไปนะครับ ก็จะมีแบบหน้าที่แบบขอความร่วมมือครับว่าให้แกนนำแต่ละคนนั้นช่วยทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนี่ครับ การเผยแพร่ข้อมูลความรู้นะครับในวันนี้หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับด้านสุขภาพอาหารไขมันทรานรวมทั้งน้ำตาลสูงนะครับ ว่ามันมีผลเสียยังไงบ้าง แล้วก็เผยแพร่ให้กับเพื่อนเราบุคลากรในหน่วยงาน อันนี้จะเป็นวิธีการเผยแพร่จะเป็นแบบใดก็ได้นะครับ ผมตามที่ท่านแต่ละท่านสะดวกไม่ว่าจะเป็นผ่าน Facebook หน่วยงานของท่าน หรือว่าผ่านไลน์กลุ่ม ถ้าใครมีไลน์กลุ่มในหน่วยงานนะครับ กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นการเป็นบอร์ดคำถามอย่างนี้ก็ได้ หรือการประชุม ถ้ามีการประชุมในหน่วยงานของท่านก็ให้แกนนำสุขภาพนะครับ ไปพูดสักครั้งหนึ่งในการประชุมนั้น หรือว่าเป็นการพูดคุยกันธรรมดาทั่วๆไป อันนี้ก็สามารถเผยแพร่ความรู้ได้นะครับ ส่วนความรู้อื่นๆทางศูนย์สร้างเสริมก็จะส่งไปทางผ่านไลน์กลุ่มแกนนำนะครับแล้วก็ทางอีเมล เอกสารที่แจกไปวันนี้ด้านหลังจะมีอะไร QR code ไลน์กลุ่มแกนนำนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็เชิญชวนให้เข้ากลุ่มเพื่อรับฟังข่าวสารด้วยกันนะครับ กิจกรรมที่2นะครับอันนี้ก็เราจะมีการประเมินความรู้ของกิจกรรมนะครับอันนี้ก็เป็นการทำที่ค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะเพราะเราอาจจะไม่ได้ปริ้นเป็นเอกสารให้ทำทุกคนนะครับผมวันนี้ทุกท่านก็จะได้แบบ ประเมินความรู้ใช่ไหมครับแบบทดสอบความรู้15ข้อนะครับเดี๋ยวท่านใดทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวส่งคืนบริเวณด้านหน้านะครับหลังจากรับเบรกแล้วกลับบ้านนะครับ15ข้อนะครับอันนี้ก็ทำได้เลยจะเป็น pre-test ทดสอบความรู้ก่อนทีนี้เราก็ต้องการให้ทุกท่านนะครับกระจายข่าวให้ทุกคนทั้งโรงพยาบาลทั้งคณะเลยครับได้ทำ pre-test นี้แต่มันก็ข้อจำกัดก็คือ pre-test นี้จะเป็นระบบออนไลน์ครับผมก็คือท่านจะต้องส่ง test เนี้ยไปตาม LINE หรือ Facebook หรือว่าเป็นอีเมลเท่านั้นถ้าสมมติบุคลากรคนไหนที่แบบไม่สะดวกทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เลยอันนั้นก็จะทำให้ พลาดนะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดของ test เราก็พยายามอยากจะให้ ทำ test ได้มากที่สุด15ข้อเท่านั้นครับผมก็เป็น pre-test แล้วก็ทำ post test ก็คือเมื่อครบ20สัปดาห์ในเดือนมิถุนายนอีกครั้งหนึ่งครับ15ข้อเท่านั้นครับผม อย่างที่3นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับเรามีการให้ความรู้สร้างความตระหนักไปแล้วใช่ไหมครับสุดท้ายก็จะเป็นการฝึกฝนคือเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้มันดีขึ้นได้ก็จะต้องมีการฝึกฝนด้วยนะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการบันทึก คล้ายๆบันทึกอาหารแล้วครับหลายๆคนพูดถึงการบันทึกอาหารอาจจะเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> อันนี้บันทึกเราจะให้บันทึกเป็นกลุ่มนะครับเราจะไม่ใช่บันทึกอาหารอย่างเดียวไม่ต้องกดไม่ต้องจดแคลอรี่ว่ากินไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสิ่งที่เราให้บันทึกก็คือ บัญชีครับค่าใช้จ่ายจากการบริโภคอาหารที่ท่านกินเข้าไปว่ากินอาหารไขมันทรานหรือน้ำตาลสูงเนี่ย ท่านเสียค่าใช้จ่ายในการกินนั้นไปเท่าไหร่ครับอันนี้ให้บันทึกค่าใช้จ่ายนะครับก็ ทุกคนจะได้ทุกท่านที่มาในวันนี้ก็จะได้เป็นอย่างละ1เล่มไปแล้วนะครับ วิธีการบันทึกนะครับก็จะเป็นบันทึกกลุ่ม5คนนะครับ5ท่านต่อ1เล่ม ทีนี้เวลาบันทึกก็คือให้แต่ละท่านสมมติ5คนนะครับแต่ละคนก็บันทึกคนละ1สัปดาห์1สัปดาห์ครับสัปดาห์แรกอันนี้ตัวอย่างนะครับ สัปดาห์แรกคุณ1หรือไทยคนที่1ครับก็จะบันทึก13กุมภาครับกินอะไรบ้างเธอกินกาแฟปั่นใช่ไหมครับก็จดไป50บาท อีกวันหนึ่งวันที่14กุมภาเธอกินไก่ทอด แล้วก็อย่างเดียวใช่ไหมก็20บาทก็จดไปครับประมาณนี้ พอบันทึกเสร็จสมมติเธอกิน5วันนะครับก็แค่ขีดเส้นใต้สีแดงจบแล้วเราพอหมดอาทิตย์นั้นอาทิตย์ที่2สัปดาห์ที่2ก็จะส่งให้เพื่อนในกลุ่มคนที่2เป็นคนบันทึกในที่นี้ชื่อว่าคุณ2นะครับ คุณ2ก็กินขนมปังเนยชาเขียวปั่นกี่บาทก็จดไป คุณ2กินขนมปังเนยซ้ำอีกแล้วครับมีกรอบและหน้าชาเขียว105 บาทก็จดไปพอครบ ก็ขีดเส้นใต้แล้วก็ให้คนที่3คนที่3ชื่อคุณตรีรัตน์ก็คือทำอย่างเงี้ยครับพอครบคนที่5มันจะเป็นสัปดาห์ที่5ใช่ไหมครับเราก็ให้วนอย่างเงี้ยครับทั้งหมด3รอบ3รอบนะครับรวมทั้งสิ้นกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมด15สัปดาห์ต่อ1กลุ่มครับก็คือคนละ1สัปดาห์ พอครบ5คนก็เป็น5สัปดาห์นะครับแล้วก็วนกลับมาพอสัปดาห์ที่6ก็จะกลายเป็นคุณ1หรือไทยอีก1ครั้งครับทำอย่างนี้3รอบนะครับคือผัดกันเป็นทีมนั่นเอง ทีนี้วิธีการแบ่งกลุ่มนะครับ วิธีการแบ่งกลุ่ม เราก็จะให้3คนนะครับขอให้เป็นผู้ที่มีแบบค่าผลตรวจเลือดหรือว่าผลการตรวจสุขภาพประจำปีที่ผ่านมานะครับมีค่าเกินกว่าเกณฑ์ปกติในทางด้านคอเลสเตอรอลสูงหรือ BMI เกินนะครับ อยู่ในกลุ่ม3คนส่วนอีก2คนในกลุ่มก็จะเป็นคนที่มีผลปกติหรือเกณฑ์ปกติทั่วไปนะครับประมาณนี้แล้วก็แกนนำนักไว้บอกเพื่อนๆในหน่วยงาน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคนหนึ่งหรือไทยคุณสองคุณตีรัตน์อาจจะมีคอเลสเตอรอลเกินหรือ BMI เกินอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออย่างทั้งสองอย่างเลยก็ได้ ส่วนอีก2ท่านนะคุณน้องโฟหรือพี่เพนตานะครับก็ มีผลปกติก็อยู่ในกลุ่มด้วยกลุ่มก็จะประกอบด้วย5คน ทีนี้ ไอ้เล่ม บันทึกบัญชีนะครับบัญชีไขมันทรานส์เราจะจัดส่งไปตามหนังสือให้ทุกหน่วยงานนะครับโดยจะแบ่งตามสัดส่วน3ต่อ1เล่ม ก็คือถ้าหน่วยไหนเนี่ย มีบุคลากรที่มีค่าผลเลือดไขมันคอเลสเตอรอลสูงมาก เราก็จะ อาจจะได้ไปหลายเล่มหน่อยนึกออกไหมฮะ ถ้าหน่วยไหนเขามีทัก30คนก็จะได้ไป10เล่มประมาณนี้ฮะ แต่ทีนี้ เรา พอดีได้ดึงผลนะครับผลตรวจสุขภาพที่ผ่านมาครับพบว่าค่าคอเลสเตอรอลบุคลากรเราค่อนข้างสูงเยอะมาก เราก็เลยจะตัดที่ค่าคอเลสเตอรอลนี่ประมาณ240นะครับแล้วก็ทำการแบ่งกลุ่มจัดเล่มไปให้ แต่เวลาแต่ละท่านไปแบ่งกลุ่มกันเองที่ทำงานนะครับก็แล้วแต่นะครับใครมี BMI เกินคอเลสเตอรอลเกินก็จับกลุ่มกันเองได้เลย ก็จะจดทั้งหมด15สัปดาห์พอครบ15สัปดาห์ก็ให้รวบรวมส่งที่แกนนำสุขภาพของแต่ละหน่วยงานแล้วก็ส่งคืนได้ที่ศูนย์สร้างเสริมสุขภาพครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่3นะครับของโครงการอันนี้เราจะทำหนังสือส่งไปทางหัวหน้าแจ้งหัวหน้าหน่วยแต่ละท่านเองครับอาจจะส่งในประมาณที่สัปดาห์ที่3 2หรือ3นะครับผมก่อนจะไปถึงแต่ละหน่วยงานนะครับเราก็ค่อยๆทำการแบ่งกลุ่มไป อันนี้มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเราได้ขอความร่วมมือนะครับกับร้านค้าผ่านคณะกรรมการร้านค้านะครับผมที่ขายโรงอาหารเพื่อจะได้เป็นสร้างแรงกระตุ้นอย่างหนึ่งนะผมก็คือ ให้แต่ละร้านค้านะครับที่ใครมีความสนใจงด ขายอาหารที่มีไขมันทรานส์นะครับอย่างน้อย1วันต่อสัปดาห์เราก็จะขอความร่วมมือทุกวันพุธ ตอนนี้ขณะนี้ก็มีร้านค้าของคณะแพทย์ครับ มีร้านอาหารอปลไผ่สิงโตนะครับ แล้วก็ร้านที่เป็นซุ้ม2ร้านนะครับ ก็เข้าร่วมโครงการกับเราแล้ว เขาก็จะแปะป้ายหน้าร้านไว้ ถ้าท่านเห็นสัญลักษณ์นี้ก็ ในวันพุธเขาก็อาจจะมีบางอย่างไม่ขาย อย่างเช่นเอแคร์ครับหรือเกี๊ยวทอดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ จะมีบางร้านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับเราเขาจะงดขาย แค่วันพุธวันเดียว หลักๆก็กิจกรรมมีเท่านี้ครับผม อันนี้ก็เป็น Facebook ศูนย์นะครับ ก็เชิญทุกท่านนะครับ ติดตามข่าวสารอะไรอย่างนี้ได้ครับ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมอันนี้อีกไหมครับผม อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโครงการ ลดไขมันทรานส์และก็น้ำตาลสูงนะครับ ทุกท่านก็ ร่วมง่ายๆครับผมก็คือลดแค่ลดครับลดมากลดน้อยก็ได้ ทุกท่านก็สามารถลดได้แล้วครับ ใครมีคำถามอะไรไหมครับ เกี่ยวกับกิจกรรมตรงนี้ ก็ขอความร่วมมือประมาณ 20 สัปดาห์ครับ ประมาณถึงมิถุนายน ไม่มี ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขอบคุณมากครับผม